สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังที่จะเดินทางกลับ หลังจากเรานมัสการองค์พระธาตุพนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังเดินทางกลับค่ะ บริเวณโดยรอบค่ะ ขององค์พระธาตุพนมนะคะ ผู้คนก็หลั่งไหลเข้ามานมัสการองค์พระธาตุพนมเรื่อยๆค่ะ กำลังบูรณะอยู่ก็มีเป็นบางส่วนนะคะ
น้องก็ไม่ส่ง น้องก็ไปส่งนะ
ทางออกมีหลายประตูเลยค่ะ สะดวก สบาย ดีเจน้อยค่ะ ทูเปอร์ ดีเจน้อยค่ะ ทูเปอร์คนหล่อค่ะ ยูทูบเบอร์คนหล่อค่ะ กำลังจะเดินทางกลับกันนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ